สอนแล้วลูกทีมไม่ทำตามใช่ไหมคะ แก้แบบนี้ค่ะ เวลาที่เราได้คนเข้ามาเป็นลูกทีมเราอะค่ะ เราก็อยากให้เขาเนี่ยทำตามเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดยที่เรายังไม่ทันได้รู้จักเขาเลยว่าเขามีประสบการณ์ไหมหรือเขาไม่มีประสบการณ์เลยในการขายของนะคะ การที่เราอยากจะให้เขาทำตามเนี่ยเหตุผลข้อที่หนึ่งเลยก็คือว่า เขาจะต้องมองเห็นภาพ ว่าสิ่งที่เราสอนเนี่ย มันจะสามารถทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ถ้าเขาทำตาม สิ่งที่เราบอกเขาเนี่ยเขาจะต้องเห็นภาพชัดเจนว่าเขาจะต้องขายดีถ้าเกิดเขาทำตามเรา แต่ถ้า สิ่งที่เราสอนเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เขาเห็นภาพว่าเขาจะสำเร็จได้ยังไงเขาจะขายดีได้ยังไงเนี่ยแน่นอนละค่ะร้อยทั้งร้อยเนี่ยเขาไม่อยากทำตามเราอยู่แล้ว และข้อที่สองค่ะ ถ้าลูกทีมเราไม่ทำตามเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำเลยคือ เราทำให้ตัวเราอะค่ะประสบความสำเร็จให้มากที่สุดแล้วเร็วที่สุดถามว่าทำไมถึงต้องทำแบบนั้นล่ะพี่หญิง เวลาเราเอาภาพความสำเร็จของเราอะค่ะไปพูด มันทำให้เขาเชื่อได้มากกว่าการที่เราไปพยายามบิ้วพยายามบอกเขาว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้แต่ตัวเราเองอะยังไม่ได้ทำให้เขาเห็นเลยว่า เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ตามแบบวิธีการของเรา การที่เราจะทำให้คนอื่นเชื่อแล้วทำตามเราได้ง่ายที่สุดคือเอาภาพความสำเร็จของเราค่ะไปพูดแทนหรือถ้าให้มันปังมากกว่านั้นคือ เอาความสำเร็จของคนที่เป็นลูกทีมเราอะค่ะที่เราดูแลที่เราปั้นจนประสบความสำเร็จแล้วถ้าให้ดีมากเข้าไปอีกก็คือว่าเอาคนที่จะไปรีวิวเนี่ยให้ตรงกับลูกค้าที่กำลังหรือว่าให้ตรงกับลูกทีมที่กำลัง เราอยากจะให้เขาเนี่ยทำตามเรานะคะมันก็จะทำให้เขาเห็นภาพได้ชัดขึ้นว่าเช่นคนเนี้ยเมื่อก่อนนะทำงานประจำนะแล้วก็ไม่เคยเชื่อเลยว่าขายของออนไลน์แล้วมันจะประสบความสำเร็จแต่หลังจากที่มาเรียนกับฉันมาอยู่ทีมฉันเนี่ยสามารถที่จะทำให้เขามีรายได้ เดือนแรกเนี่ยหลักหมื่นเดือนที่สองเดือนที่สามเนี่ยทำให้เขามีรายได้มากกว่างานประจำจนปัจจุบันเนี่ยหกเดือนผ่านไปลาออกจากงานประจำเรียบร้อยแล้วก็มาขายของออนไลน์อย่างเดียวถ้าเราสามารถยกเคสความสำเร็จแบบนี้ได้เนี่ย เชื่อเถอะค่ะว่ายังไงเนี่ยลูกทีมก็ยอมทำตามเราแต่โดยดีโดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะคะพี่หญิงอยากจะให้น้องๆทุกคนลองเอาไปทำดูแล้วก็มาคอมเมนต์ inbox มาบอกพี่หญิงด้วยนะคะว่าสิ่งที่พี่หญิงบอกไปพอเอาไปใช้แล้วเนี่ยมันได้ผลจริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะทำทีมตัวแทนของตัวเองให้ประสบความสำเร็จหรือเราซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์อยู่แล้วอยากได้ตัวแทนขายเข้ามาเยอะๆก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะเพื่อพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับพี่หญิงได้ที่ ไลน์ แอด แอส ไอ yingtalk ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ